สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะสาธิตการถักลายฟองน้ำลายเล็กๆตัวนี้ เป็นส่วนประกอบสำหรับเสื้อตัวที่เห็นตรงนี้นะคะ เสื้อตัวที่เห็นตัวนี้จะเป็นเสื้อ Irish Crochet รหัส MI004 เป็นการถักดอกโครเชต์ปกติแล้วคว่ำหน้าไว้บนแผ่นโฟมนะคะ ส่วนประกอบอื่นในการถักการสร้างแม่แบบที่วางอยู่ด้านล่าง การหัดถักตะข่ายหกเหลี่ยม แบบของ Motif Irish Crochet แล้วก็เสื้อ Irish Crochet ที่พาถักแล้วนะคะ ลิงก์จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถตามไปดูได้สำหรับคลิปนี้จะสาธิตวิธีการถักฟองน้ำตัวนี้ เรามาดูวิธีถักค่ะ ไหมที่ใช้สาธิตในการถักตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นการถักโมทีฟแนะนำให้ใช้เส้นขนาดเบอร์ 20 หรือเส้นขนาดเบอร์ 18 เพราะเวลามันเป็นโมทีฟแล้วเวลาเราใช้เข็มเกี่ยวในการที่จะถักลายหกเหลี่ยมเราจะเกี่ยวได้ง่าย ลายฟองน้ำนะคะ วิธีถัก เส้นที่สาธิตตรงนี้เป็นเส้น 20 นะคะ หัวเข็มที่ใช้คือ 1.5 มิล เราจะหมุนไหมไปกับนิ้วนะคะ เหลือปลายไว้แบบนี้ 5 รอบที่ 6 7 รอบที่ 8 รอบที่ 9 รอบที่ 10 จำนวนรอบจะมีผลกับขนาดของเกสรตรงกลาง แล้วเราจะถัก single crochet วนรอบ ไหมมันจะปัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอาหัวเข็มเกี่ยว ดึงไหมเข้ามา แล้วเราก็ล็อกตัวนี้เป็นโซ่ แล้วปล่อยออกมา เราถักด้วยลาย single crochet วนรอบ ลายนี้ใช้ตกแต่งค่ะ อันนี้วิธีที่หนึ่งนะคะ จำนวนของ single crochet นะ เราถักวนรอบ ตรงนี้กะได้ตามชอบเลย พอลายมันชนกันเราก็เชื่อมต่อ แล้วซ่อนปลาย แทงนะคะ แล้วดึงผ่าน เราก็จะได้เป็นลายฟองน้ำออกมาแบบนี้ ตัดไหมแล้วเก็บเศษเลยนะคะ เวลาเราถักโมทีฟนะ เส้นขนาดเบอร์20จะถักง่าย สีตามใจชอบเลยนะคะ โมทีฟของ Irish Crochet มันก็คือการถักโครเชต์ปกติ แล้วก็เวลาเราประกอบเป็นเสื้อ ความแตกต่างจากการถักปกติก็คือเราต้องเปลี่ยนวิธีการจ่ายไหม แล้วก็การจับเข็มเท่านั้นเองค่ะ มันเป็นการถักแบบคว่ำมือ ตรงนี้เราก็ตัดได้เลย ตัดให้ชิด แล้วเวลาเราจะเอาลายตัวนี้ไปใช้นะคะ เราดูลายให้ดีนะ อันนี้เป็นลายด้านผิด ลายด้านถูกจะเป็นด้านนี้ เวลาเราประกบงานเข้าไปที่ชิ้นงานโมทีฟ วางโมทีฟลงไปบนแผ่นโฟม เราจะไม่ได้วางด้านถูกเข้าหาตัวนะคะ เราคว่ำหน้า วางลงไป แล้วเราใช้เข็มหมุดยึดไว้ จำนวน ระยะห่างแล้วแต่เราเลยนะ มาดูวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองสำหรับการถัก ลายฟองน้ำ ถ้าเราบอกว่าเราหมุนมือแล้วไม่ถนัด เราใช้แบบนี้ อันนี้เป็นด้ามปากกา เหลือปลายไว้ แล้วเราหมุนค่ะ จำนวนแล้วแต่เราชอบนะ6รอบหรือ8รอบก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าตัวหมุนตัวนี้เข็มมันจะเข้าไม่ได้ เราต้องค่อยๆปลดออกมา แล้วเอามือจับ เราถึงจะดึงตัวนี้เข้ามาได้ แล้วค่อยซิงเกิล มันจะมีวิธีถักทั้งหมด3วิธี อันนี้วิธีที่2แล้วเราก็ถัก single crochet วนรอบ จุดที่เราหมุนตัวแรกนะคะ จะเป็นตัวกำหนดขนาด ถ้าเราหมุนผ่านนิ้วชี้ เราก็จะได้ตัวฟองน้ำที่เป็นลายใหญ่ ตอนที่ถักนะ เก็บเศษเส้นนี้มาด้วย ถักเสร็จไม่ต้องรูดนะคะ ตัดเศษไหมทิ้งได้เลย ตอนนี้ก็จะเป็นฟองน้ำเล็ก ถักซิงเกิลวนรอบ นี่ค่ะพอมาชน เราก็แทงดึงผ่าน ตัดไหมแล้วเราก็เก็บเศษเหมือนเดิมอันนี้เป็นวิธีที่สอง เรามาดูวิธีที่สาม วิธีที่สามจะผ่านนิ้วเหมือนกันนะคะแต่แทนที่จะใช้นิ้วชี้ เรามาดูนิ้วก้อย นิ้วก้อยก็จะได้อันเล็กลง นี่นะเส้นยาว ลงมาด้านล่างเอานิ้วโป้งจับไว้แล้วเราพันค่ะ จำนวนตามเราชอบเลยนะคะ8รอบ6รอบ10รอบ แล้วตอนที่จะเชื่อมเราก็ดึงผ่านแบบนี้ แล้วเอาไหมเข้ามา พอเอาไหมเข้ามาเสร็จแล้วดึงห่วงออกจากนิ้วก้อยเรา ดึงออกมามันจะได้ห่วงกลมแบบนี้ค่ะ ลายนี้นะคะสามารถเอาไปดัดแปลงเป็นเกสรตรงกลางของการถักดอกไม้ได้ เวลาเราจะถักงานที่เป็น Irish crochet นะมันจะเป็นงานที่ ไม่มีอะไรกำหนดตายตัวค่ะมันแล้วแต่เราการแต่งลายการวางลาย แล้วแต่เราชอบ ถ้าไม่เคยถักมาก่อนเลยนะคะเราลองถักเป็นลาย ของโครเชต์วงกลมอะค่ะแบบที่ทำตัวนี้เป็นลายวงกลมปกติเลยลายไหนก็ได้นะคะ แล้วเราก็คว่ำหน้าลงบนแม่แบบ วิธีสร้างแม่แบบลิงก์ก็จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะคุณสามารถสร้างเป็นหุ่นของตัวคุณเองได้สร้างครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้เลยนะ ส่วนเสื้อตัวนี้ ส่วนประกอบแรกที่สาธิตให้ดูตัวนี้คือการถักฟองน้ำนะคะ EP ต่อไปจะเป็นการถักตัวนี้ ลายซิกแซก รหัสของฟองน้ำตรงนี้รหัส I058 ซิกแซกรหัส I059 I ก็คือส่วนประกอบของโมทีฟนะคะ อัลบั้มจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะจะมีเก็บเป็นอัลบั้มไว้ เราสามารถตามไปดูไปเลือกลายได้นะคะมีสอนไว้หลายลาย แล้วเราก็เชื่อมต่อ ถ้าเราอยากได้วงกลมใหญ่กว่านี้ อันนี้นิ้วก้อยนะคะ เราใช้นิ้วเราเนี่ยค่ะเป็นประโยชน์ นิ้วโป้งเราสามารถพันได้เหมือนกันเวลาเราจะพันที่นิ้วโป้ง เราก็จับแบบนี้นะคะ จับเอาไหมพันแบบนี้ นิ้วโป้งมันใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาพันก็สักประมาณ10รอบ แล้วเวลาเอาไหมเข้าอย่างนี้ แล้วดึงเข้ามา พอดึงเข้ามาเสร็จแล้วเราถักโซ่ อันนี้เป็นวิธีที่4วิธีที่1นิ้วชี้นะคะ วิธีที่2ด้ามปากกา วิธีที่3นิ้วก้อย วิธีที่4นิ้วโป้ง เราใช้นิ้วเราเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นงานวงกลมออกมา ถัก single crochet เราก็ไม่ต้องนับนะคะ มันจะไม่เหมือนกับตอนที่เราถักโครเชต์ปกติ โครเชต์ปกตินี่เวลาถักจะต้องลงทั้งหลักลงทั้งจำนวนทุกอย่างต้องนับหมด นะคะ ส่วนถ้าเป็นการถัก Irish crochet นี่แล้วแต่เราเลยค่ะ ขนาดก็แล้วแต่เรานะคะ ลายก็แล้วแต่เรา ลักษณะการวางก็แล้วแต่เรา เราจะเริ่มถัก ตารางหกเหลี่ยมตรงไหนก่อน เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด ไม่มีอะไรกำหนดตายตัวเลยนะคะ ถ้าเรายังไม่รู้จักวิธีใช้สี เราก็ถักโดยการที่ใช้สีเดียวแบบนี้ค่ะ ฝึกมือไปก่อน ถ้าเราผ่านตัวแรกตัวนี้ได้ ลายยากๆก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถักแบบไหนนะคะ ของ Irish Crochet นะ ความแตกต่างจะอยู่ตรง motif motif ก็คือชิ้นส่วนเล็กๆพวกนี้ ส่วนการทำตารางเหมือนกันค่ะ หกเหลี่ยม ลายนี้สามารถทำได้ไวนะคะ แป๊บเดียวได้4อัน ลองเอาไปปรับใช้ดู ลายที่เราเห็นตรงนี้ทั้งหมด ตรงนี้นะ ที่ประกอบเป็นตัวเสื้อนี้ นะคะ ไอ้วงกลมตัวนี้ จะใช้ผ่านนิ้วก้อย ทั้งหมดเลย นี่ค่ะ แต่งขึ้นมาถึงข้างบน EP ต่อไปนะคะ เราจะสาธิตวิธีการถักเส้นยาวเส้นนี้ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้และสิ่งที่สอนตรงนี้นะคะ จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ